พี่แบงค์
อ้าวเดียไปไหนมาไม่ไปทำงานเหรอ
เบียร์ครับพี่ไม่ใช่เดีย พอดีเพิ่งตื่นครับ
ตื่นสายใช่ไหม มึงนี่ประจำเลยนะ
พี่แบงค์น้ำส้มขวดหนึ่ง พี่เอานี่ด้วย เท่าไหร่พี่
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ไม่คิดตังค์แต่ว่าพี่รบกวนฝากร้านพี่แป๊บหนึ่งนะ พี่ต้องไปซื้อยาให้น้องพี่น้องพี่ไม่สบายว่ะ
พี่ไปนานไหมครับ
เฮ้ยไม่นานแป๊บเดียวพี่ฝากร้านหน่อยนะ
ก็ได้ครับ
น้องน้อง เอาบุหรี่ยี่สิบ
อ่ะพี่
เอ้ยน้องไม่ใช่อันนี้อะ
ฮัลโหลแม่ อยู่ร้านพี่แบงค์ครับ มาหาอะไรกินครับแม่ เอ่อพอดีวันนี้ตื่นสายครับแม่เลยไม่ได้ไปทำงานครับ ผ้าสองตะกร้าหน้าห้องเหรอแม่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปซักให้ครับแม่ รู้แล้วแม่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปซักให้กลับไปซักให้เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงนะแม่แป๊บนึงนะ
พี่เบียร์สวัสดีครับ
อ้าวแล้วพี่แบงค์ล่ะครับ
อ๋อพี่แบงค์ไปซื้อยาครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมเดินเข้าบ้านก่อนครับ
ครับผม ฮัลโหลแม่ รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวกลับไปซักให้แม่พี่แบงค์เขาให้เฝ้าร้านเดี๋ยวมีคนมาขโมยของทำไงเนี่ยแม่ นี่มันกี่โมงแล้วแม่ฮะ ตอนเย็นได้ปะเดี๋ยวกลับไปซักให้ รู้ปะเนี่ยฮะแม่ แค่นี้นะ
น้องออฟ อันนี้
เอาครับยี่สิบบาทครับ ขอบคุณครับ เอาพี่แบงค์กลับมาแล้วเหรองั้นผมกลับก่อนนะผมรีบ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ยังไม่ได้ซื้อเลยว่ะพี่ลืมหยิบตังค์ไปเดี๋ยวเฝ้าร้านพี่ก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวพี่กี้ขายของได้
เฮ้ยพี่อะเห็นเงินพี่ไหม
เงินไหนพี่
เฮ้ยเงินพี่วางไว้ที่โต๊ะมันหายไปว่ะ
พี่แน่ใจเหรอพี่วางไว้ตรงนั้น
พี่แน่ใจนะเพราะว่าพี่เป็นคนมาเก็บไว้เอง เราเห็นใครเข้ามาในร้านพี่หรือเปล่าวะ
ไม่มีนะพี่
แน่ใจนะไม่มีคนเข้ามาในร้านพี่
อ๋อพี่มีคนนึงแต่ว่าผมคุยโทรศัพท์อยู่ผมไม่ได้สังเกต
เอ้า เฮ้ยแล้วไงอะ พี่ให้เฝ้าร้านนะเว้ย แล้วเราปล่อยให้เขาเข้าไปได้ไง
พี่แน่ใจเหรอพี่ว่าตังค์ไว้ตรงนั้น
แน่ใจดิพี่เป็นคนเก็บไว้เอง
พี่ลองหาดูหรือยัง
หาดีแล้วแล้วยังไงเนี่ยเงินหายไปอะทำไง
อ้าวพี่พูดอย่างนี้พี่โทษผมดิพี่ พี่บอกว่าผมไม่มีความรับผิดชอบใช่ไหม
เฮ้ยหรือมันไม่จริงล่ะ ขนาดงานยังไม่ไปทำเลย มึงจะมีความรับผิดชอบได้ไง แล้วทำไงเนี่ยเงินต้องเอาไปซื้อยาให้น้องนะเว้ยแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
พี่พูดอย่างนี้พี่ต้องการเงินจากผมใช่ไหม
ไม่ได้ต้องการเว้ยต้องการความรับผิดชอบ มึงยังไม่รับผิดชอบเลยมึงจะให้ใครมารับผิดชอบให้พ่อให้แม่รับผิดชอบเหรอ
เอ้าพี่พูดอย่างนี้พี่ก็แรงไปนะพี่
ไม่แรงเว้ย
ได้เดี๋ยวผมเอาเงินมาใช้พี่ พี่หาผมไม่มีความรับผิดชอบอ่ะพี่ถามตัวพี่เองแล้วหรือยังว่ามีความรับผิดชอบมากแค่ไหน